สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft PE Hardcore Part ที่ 2 นะฮะ กลับมากันต่อหลังจากที่หายกันไปสักพักใหญ่ๆนะครับผม ที่หายไปก็ไม่ใช่อะไรครับ ติดสอบแล้วก็พอสอบเสร็จก็มีกิจกรรมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเด็กนะฮะก็ วันศุกร์ก็เป็นการจัดกิจกรรมวันเด็กที่โรงเรียนนะฮะก็ต้องทำกิจกรรมทำเกมให้น้องๆเล่น นะครับ พอ ตอนนี้ก็คงจะเริ่มได้มาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยผมก็เปลี่ยนมือถือเครื่องใหม่นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่เรามาแคสแบบจริงจังในมือถือเครื่องใหม่นะครับ ก็มือถือเครื่องใหม่ก็เหมือนแบบคือเหมือนเริ่มใหม่เลยอะ่ะเพราะว่าเราต้องแบบ คือหัดทำใหม่หมดเลย การตัดต่อนี่คือก็ต้องแบบ ต้องฝึกใหม่อ่ะมันก็เหมือนเดิมแต่มันก็ไม่ใช่เหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ ก็ต้องฝึกค่อนข้างเยอะเลยนะกว่าจะ เข้าที่เข้าทางแล้วก็มาแคสได้ในตอนนี้นะครับ ซึ่งก็ คลิปนี้อาจจะยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะฮะเพราะเราก็เพิ่งมาแคสในเครื่องใหม่นะครับ Vivo Y37 เรื่องความลื่นนี่ก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ อาจจะ แหลกขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้นะ มันก็ พอๆกับเครื่องเดิมนะครับ โอเคเนาะ ถ้าใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับการแคสในเครื่องใหม่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่ามันแหลกไหมนะฮะ ผมว่ามันแหลกๆหรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับ โอเค ก็กลับมากันต่อครับกับซีรีส์ Hardcore ของเรา นะฮะ part นี้ก็ เราคงจะ ลงเหมืองนะฮะตะลุยเหมืองในเหมืองนี้ นะครับ เพื่อสะสม ทรัพยากรนะครับ ทรัพยากรเพื่อจะไปแบบ มีชีวิตรอดในโลกอันโหดร้ายแห่งนี้นะฮะ Hardcore เราคือ ห้ามตายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะพยายามไม่ตายแล้วกันนะครับ ตรงนั้นมีเหล็กอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราลอง ไปเอาสักหน่อยนึงนะครับ เจอเหล็กไม่ได้ครับ ต้องเอา <laughs> นะฮะ ช่วงชีวิตเริ่มแรกเนี่ย เหล็กเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะครับ เจอที่ไหนเอาที่นั่นครับผม นั่นแหละฮะ โอ้ pickaxe แตก pickaxe แตก craft ใหม่ก็ได้ หนึ่งอันปึ๊บนะครับ รู้สึกของนี่จะรกมากเลยนะ แต่ก็ <laughs> ทำกล่องเก็บของดีกว่านะครับ ถ้างั้น ทำกล่องเก็บของจะได้แบบ ไปไหนมาไหนสะดวกนะครับปึ๊บ ปั๊บปั๊บ โอเค วางกล่องตรงนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเรา คงน่าจะกลับมาถูกนะครับคงไม่หลงหรอกมั้งนะฮะเราก็ ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญเรื่องการลงเหมือง นะฮะอันนี้ <laughs> หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ โอเค ไป ขุดกันต่อ ปึ๊บ เป็นถ้ำที่ลึกลับซับซ้อนน่าพิศวงเจอเหล็กอีกแล้ว แล้วก็เจอทางเชื่อมต่อกับ อีกโลกหนึ่งผมเปิดมอนปะเนี่ย เปิดอยู่นะผมกลัวลืมเปิดไง รู้สึกหน้าจอมันมืดๆแปลกๆนะครับ เราไม่เพิ่มแสงเองนะฮะ <laughs> เพิ่มแสงก่อน นะครับสว่างขึ้นเยอะเลย โอเค ปึ๊บ ปึ๊บฐานก็จำเป็นนะฮะขุดไว้แรกๆเนี่ย จะได้แบบในอนาคตจะได้ไม่ต้องไปขุดเยอะนะครับแล้วก็ขุดไว้เยอะๆตอนนี้ไปเลยนะ สะสมไว้ครับอย่าไปคิดอะไรมาก อนาคตจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงอันตรายลงเหมืองมาขุดถ่าน นะครับ ปึ๊บ ฮึบ กระโดดปั๊บ เครื่องใหม่มันก็เป็นเครื่องหน้าจอ 5.5 เนาะมันก็ยัง ไม่ค่อยชินเท่าไหร่เครื่องเก่าเรา5นิ้วเองเนาะ โอเคนะครับเจอทางเชื่อมต่อก็อุ๊ย เห็นต้นหญ้านึกว่าตัวอะไร <laughs> ตกใจหมด นะครับ รู้สึกจะแหลกๆนิดนึงนะคือเวลาปักไฟมันจะดีเลย์นะฮะ เมื่อกี้ตกใจต้นหญ้านะฮะตกใจอะไรไม่ตกใจ ขุดเหล็กก่อนตรงนี้มีลาวานะฮะ น่าจะมีประเด็น แต่เราจะ เหลือทางนี้ไว้ก่อนนะครับเรายังไม่ไปทางนี้เราจะไปทาง ที่เราเจอก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็คือทางนู่น นะครับ โอเครู้สึกว่าแคสกับเครื่องใหม่นี่เสียงมันจะแบบค่อนข้างดีเลยนะอันนี้น่าจะเป็นเพราะเครื่องนะฮะน่าจะเป็นเพราะชิปเสียงของตัวเครื่องที่มันดีนะครับไม่น่าจะเกี่ยวกับไมโครโฟนนะฮะ เพราะว่าผมใช้ไมค์ตัวเดิมนะครับ ใช้ไมค์ใช้หูฟังอันเดิมหมดเลยก็อันนี้น่าจะเกี่ยวกับชิปเสียงของตัวเครื่องของมันนะครับ หรือเปล่าหรือเสียงมันเดิมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าฟังจากเครื่องนี้มันแบบมันดูเสียงดีขึ้นนะครับ คือ vivo Y37 เนี่ยเป็นเครื่องที่ฟังเพลงเพราะมากแล้วก็ ฟังเสียงอะไรก็เพราะอ่ะ มันก็อาจจะหลอกลวงผมก็ได้นะครับ คือซื้อมาเนี่ยไม่ได้ซื้อมาเพื่อแบบเล่นเกมอย่างเดียวนะฮะผมก็ซื้อมาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันนะครับดูหนังฟังเพลงนะครับเล่นเกมบ้างอะไรบ้างนะฮะไม่ได้ เยอะแยะมากมายอะไรมากนะครับ โอเค กลับมายังตรงนี้อีกแล้ว นะครับเหลือเนื้อไก่3อัน ก็เผาไป โอเคเราจะเผาให้หมดแล้วค่อย ลงไปทีเดียวนะฮะรู้สึกมันกระตุกกระตุกเนาะ อย่างนี้แล้วกันนะฮะลื่นน่าจะลื่นกว่า มันลื่นขึ้นว่ะ ลื่นขึ้นลื่นขึ้น ก็น่าจะเท่ากับเครื่องเดิมอะเนาะเครื่องเดิมสเปคก็ ไม่ได้โหดเท่าเครื่องนี้นะฮะ แต่เรื่องความกระตุกนี่ก็ พอๆกันเลยนะ คือเครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องที่ลื่นปื๊ดทุกอย่างนะ มันก็ยังมีแบบ กระตุกบ้างอะไรบ้างนะฮะ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วฮะ เราก็จะทำการบุกตะลุยทะลวงลึก นะครับ ทะลวงเหมืองกันไปเลย โอเค โดดลงน้ำลืมทำไอ้นี่ว่ะ เราต้องทำถังน้ำกันก่อนนะครับ ทำถังน้ำว่ะ ลืม แป๊บหนึ่งโอ้ มีเหล็ก54อัน เดี๋ยวเราขึ้นไปนี่ก่อนนะฮะ ผมจะ ขึ้นไปทำถังน้ำก่อนนะครับ คือมันเป็นสิ่งจำเป็นมาก เผาเหล็กเลยครับ เหล็ก54อัน มาแป๊บเดียวเนี่ย มีคนอยากได้ seed เดี๋ยวผมจะให้ seed ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ลืมบอก <laughs> มีคนถามพี่ seed อะไรนะฮะ ก็งงครับ อยากได้ seed เฉยเลย โอเค นะครับ ขอ3อันพอฮะ ถังน้ำไม่ เอ้ย เหล็กไม่เอาเยอะ ไม่เอา3ดิ เอา6อันนะครับ จะได้ทำ pickaxe 1อันนะฮะ เผื่อไปขุดทองขุดทองขุดเพชรนะฮะ เผาช้ามากเลยครับ <laughs> เผาโคตรช้า ทำไมความหิวเราไม่ลดเลยวะ มอนเราก็เปิดนี่วะ ว่ะ ความหิวไม่ลดเลย ช่างมันนะครับ อย่าไปคิดเลยมาก ปึ๊บ ได้ถังน้ำแล้วนะครับ ถังน้ำอยู่ตรงนี้ bucket นะครับ แล้วก็เหลืออีก2อันครับ จะได้ทำ pickaxe อีก1อัน มารอเอาเลยเนี่ย ตือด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 ือโอเค ทำเป็น pickaxe นะครับ อ่ะ ก็พร้อมลุยครับตอนนี้ เตรียมถังนงถังน้ำนะฮะ มีกี่ช่องวะเนี่ย หน้าจอเราใหญ่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ช่องนะครับ เครื่องเก่านี้ไม่แน่ใจว่า8ช่องหรือเท่าไหร่ นะครับจำไม่ได้ ฮึบเยี่ย เยี่ยได้น้ำมาแล้วนะครับ น้ำเป็นสิ่งที่ จำเป็นมากนะฮะในการลงเหมือง เพราะมันจะช่วยป้องกันอันตรายจากพวกลาวาจาก monster ก็ได้นะฮะ ใช้งานได้แบบ หลากหลายนะฮะ ก็แนะนำให้แบบเวลาลงเหมืองเนี่ย ก็ให้เตรียมน้ำไว้ด้วยนะฮะ ไม่ใช่แค่ลงเหมืองนะ ก็ทุกสถานการณ์นะควรจะมีน้ำติดตัวนะครับ ถึง Minecraft มันจะไม่กินน้ำนะ แต่ก็น้ำนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ใน Minecraft นะครับ ฮึบยะ อุ้ย เจอ Enderman Enderman ไม่เอา เราจะไม่ยุ่งกับมันนะฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่ยุ่งกับมัน มันจะไม่ยุ่งกับเรานะครับ รู้สึกเสียวสิ อุ้ย อุ้ย ซอมบี้ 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 โอ้โห ซอมบี้วิ่งไวมาก นะครับ ฮึบ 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 โอเคนะฮะ ไอ้พวกค้างคาวนี่มันก็น่ารำคาญดีนะ <laughs> โอเค โอ้โห น่ากลัวว่ะ ทางมันน่ากลัวมากเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ลาวาอีกแล้ว นึกว่าแสงอะไรนะฮะ ค้างคาวอีกแล้ว โอเคนะครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆกัน ฮึบ โอเค โอ้ทางมันลึกลับและซับซ้อนมากเลยครับ ตรงนี้ก็ คือไปไม่ถูกแล้ว มันแบบซับซ้อนมาก โอเคฮะขุดเหล็กกันสักหน่อยครับ เราจะไม่ยอมปล่อยให้เหล็ก หลุด ไปอุ้ย อยู่ตรงนี้ นี่ โอเคฮะ นี่โดนไปหนึ่งทีฮะ โอเคขึ้นมา นั่นแหละสวย นี่ขออีกหนึ่งทีโอ้ทำไมมันอึดจัง ดาบเราเป็นดาบหินนะฮะ นี่เรียบร้อยนะครับ ก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งนะฮะ แต่ก็ยังไม่ปลอดภัยซะ 100% หรอก มีเสียงตัวอะไรไม่รู้เล่นน้ำอยู่ นะครับ ซึ่งก็ โอเค อู้ทางนี้ทางลงไปยังลาวาเลยฮะ น่าจะเป็นทางที่ดีฮะ เพราะว่าไดมอนด์มันอยู่ใกล้ลาวาปึ๊บมาทางนี้บ้าง มีเหล็กหนึ่งอันปึ๊บ ตรงนี้ก็ ไฟไม่สว่างสักที นะครับเกมแหลกครับ โอเค เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราย่อตัวไม่ใช่เหรอ อ๋อย่อตัวทำไมมันเดินได้เมื่อกี้ นะครับ ช่างมัน โอเคได้เหล็กมาแล้วทางนี้มีน้ำ มีเหล็ก มีตัวอะไรไหมไม่มีนะฮะ ปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัยโอเคก็ ยังเล่นไม่ค่อยถนัดนะคือหน้าจอมันใหญ่แล้วมันแบบ ยังไม่ค่อยชินอะ ยังไม่ค่อยชินจริงๆนะครับบังคับยังไม่ค่อยคล่องเลย มีตาสไปเดอร์สไปดี้ โอเค ตรงนี้ก็มีทางโอ้โหทางมันเยอะเต็มไปหมดเลย นะครับเราแค่มาขุดเหล็กแค่นั้นเอง ปึ๊บ ปั๊บปั๊บไม่มีอะไร นะครับกับทางเก่าฮะทางที่มีทางลง เราจะลงอย่างเดียว เราจะไม่ขึ้น ทางนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ นะครับน่าจะเป็นทางที่ดีฮะ เอ้าทอชหมด ไม้ก็เอามาพอสมควรนะครับ ปึ๊บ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 โอเคนะครับ ลาวาฮะ มีตัวอะไรไหม ถ้าเจอ spawner นี่ก็จะดีเลยนะฮะ จะได้ทำ ที่ปั๊มเลเวลที่ปั๊ม item นะครับ เหมือนใน Let's Play นะ แต่ว่าในโหมด Hardcore มันก็อันตรายนะ ถ้าเราจะทำแบบ ที่ปั๊มอะไรเงี้ย มันก็ต้องแบบ คืออันตรายอ่ะ เพราะเราตายไม่ได้ไง นะครับ ก็ค่อนข้างอันตราย แต่ว่า ทำใน Let's Play ผมก็ไม่ตายนะ ผมก็ ทำใน Survival Mode ก็ไม่ตายนะครับ อันนี้ก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับ ปึ๊บ มาทะลุตรงนี้ อุ๊ย creeper ชิบหาย ดาบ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  เอ้า ตีทีเดียวตายเลยว่ะ มันน่าจะตกจากที่สูงมาก่อนแล้วนะฮะ ไม่น่าจะใช่เพราะดาบเราแรงนะ ดาบเราก็แค่ดาบหิน ตกใจเมื่อกี้ทำอะไรไม่ถูกเลย หน้าจอก็ใหญ่แล้วก็ไม่รู้จะกดตรงไหนนะฮะ หาดาบไม่เจอ <laughs> นะครับ มีหลายช่องเหลือเกินนะครับ โอเค ก็ต้องทำความชิน ทำความเข้าใจนะครับ ทำความรู้จัก ทำความคุ้นเคย <laughs> พูดไม่ถูกอีกที ปั๊บ เหล็กเยอะ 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 ยังไม่เจอแร่ที่ดีกว่าเหล็กเลยนะฮะ นอกจากถ่านแล้วก็เหล็กนี้ก็ยังไม่เจอแร่อื่นเลย ก็น่าจะยังอยู่สูงอยู่นะฮะ ก็คงจะลงได้อีกเยอะแหละ ดูจากสภาพเมืองแล้ว มันน่าค้นหามากนะครับ ซึ่ง หลงทาง แป๊บ โอเค ทางนี้นะฮะ มีเหล็ก ปึ๊บ ปั๊บ มาไม่รู้เสียงเกมมันจะเข้าเยอะไหมนะ ถ้าเสียงเกมไม่ค่อยดังก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้คือ ผมคิดว่าผมฟังอันนี้น่าจะดีสุดแหละ น่าจะ เสียงดีแล้วก็ น่าจะดีสุดแหละ หูฟังที่รีวิวไปแล้วฮะ สีเขียวๆ ยี่ห้อ Anitech AK71 นะครับ สามารถดูได้ทางด้านใต้ description จะใส่ไว้ท้ายสุดเลยนะครับ จะมีข้อมูลเกี่ยวกับโปรแกรมอัดวิดีโอ ข้อมูลเกี่ยวกับมือถือ ข้อมูลเกี่ยวกับแอปต่างๆ ที่ผมใช้ในการ cast เกมนะฮะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ใต้ description นะฮะ เขียนไว้หมดเลยนะครับ แต่ไม่ค่อยมีใครอ่านกันนะฮะ ก็ยังมาถามกันอยู่ในคอมเมนต์กันอยู่ นะครับ อันนี้ก็ ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ก็เชื่อมต่อกันนะครับ ปึ๊บ มาตรงนี้ ตรงนี้ ปึ๊บ ปั๊บ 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 อุ๊ย เสียง skele ว่ะ เนี่ยวะ นะครับ skele อยู่ใกล้ลาวาไม่ใช่เรื่องที่ดีฮะ มันเป็นเรื่องที่อันตราย อยู่ไหนเอ่ย skeleton อยู่ข้างบนเปล่า เสียวเนี่ย skele ไม่เอานะเว้ย ตัวอื่นพอว่าอยู่ creeper ก็ยังพอหลบได้อยู่ แต่ว่า skele นี่ หลบยากนะฮะ ต้องวิ่งสู้ฟัดอย่างเดียว โอเค ก็คงจะ ลงล่างกันเลยกันนะฮะ ไม่อยากจะทะเลถลาย <laughs> นะครับ ไม่อยากทะเลถลายแล้ว ลาวาก็ จงดับไปซะ จงดับ อ้าว ไม่ถึง ยืนห่างไป อึบเรียบร้อยนะครับ ตรงนั้นมีเงาอะไรอยู่ มันเป็นเหมือนเงาคนนะฮะฮึบอ๋อไม่ใช่นะครับ มันก็แค่เงามืดนะครับ อย่าไปคิดมากปึ๊บ เราก็จะรอลาวาเฮ้ย เจอเพชร เดี๋ยว ยังไม่เจอเหล็กเลย <laughs> อุ้ยเจอเพชร อุ้ย เสียงสเกลอยู่ไหนวะ อย่ามาแต่เสียงดิเว้ยอ๋อตรงนี้มีเหล็กด้วยเหรอ โอเคเดี๋ยวสำรวจพื้นที่ก่อน สำรวจพื้นที่ สำรวจพื้นอุ้ย เจอลาพิสนะครับ สำรวจพื้นที่ สำรวจพื้นที่ ก่อนจะไปขุดเพชรนะฮะ โอเคนะฮะ เราก็น่าจะลงมาชั้นลึกพอสมควรแล้วแหละนะครับ ก็เจอเพชรเฉยเลย ไม่น่าเชื่อกันเลยทีเดียว โอเคครับ เราจะลองมาทางนี้ดู เพชรเอาไว้ที่หลังก็ได้นะอย่าไปคิดมาก เอามีเหล็กครับ โอเค ขุดให้หมด ก็คงไม่เอาอะไรมากครับ เจอเพชรเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว <laughs> คือมาแล้วคุ้มแล้ว ได้เหล็กก็เยอะ ถ่านก็เยอะพอสมควรนะครับ คือได้เพชรแล้วไง แต่ก็อาจจะลงต่อก็ได้ครับ หรืออาจจะไม่ลงต่อ เอาไงดี มันเป็นเหมืองที่น่าลงแล้วก็น่าหลง <laughs> เป็นเหมืองที่น่าลงและน่าหลง ดีดีดี เดี๋ยวตั้งชื่อคลิปเลยเนี่ย เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลย โอเคนะครับ ขุดเหล็กกันต่อฮะ เหล็ก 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 แล้วก็เหล็ก ปั๊บ ปั๊บ โอเคนะครับ ทำไมชอบไปเผลอกดย่อตัวจังเลย <laughs> คือหน้าจอมันใหญ่แล้วเราไม่ค่อยชินอ่ะ ขุดแล้วมันก็แบบไปโดนอะไรไม่รู้นะครับ นั่นแหละฮะ ได้เวลาในการขุดเพชรกันแล้วครับ ซึ่งตอนนี้มืด เสียงสเกลชัดมากเลยครับ นี่เจอเพชรแล้วนะครับ นี่ เสียงสเกลน่าจะอยู่ รูข้างๆแถวนี้ละมั้งเนาะ เนี่ยได้ยินเสียงคนเล่นน้ำ ผีเล่นน้ำนะฮะ โอเคนะครับ เราเจอเพชรกันตั้งแต่ part ที่2 ซึ่งก็เจอแบบ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ โอ้โห เจอเยอะซะด้วยนะฮะ ถ้ามี Pickaxe Fortune เหมือนใน Let's Play นี่คงจะฟินนะครับ แต่ก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ นี้อย่างน้อยก็ต้อง4เม็ดอ่ะ 4 เม็ดเป็นอย่างต่ำนะครับ 4 เม็ดจริงๆ อุ๊ย 1 2 อ๋อ 8 นะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค นับผิดนะครับ ไปเรียนป.1 ใหม่เลยนะ <laughs> อยู่ม.4 ได้ไง นับเลขแค่นี้ผิด สุดแล้วครับ สุดแล้ว สุดแล้วก็ไปทางอื่น ได้เพชรมา8เม็ดนะฮะ เอาไปทำอะไรดี ทำ pickaxe น่าสนใจ ทำประโยชน์ฮะ โอเค ก็คิดอะไรมากครับ ทำอะไรก็ได้ที่มันมีประโยชน์อะ ตรงนี้มันคุ้นๆว่ะ แถวบ้านเราวะเนี่ย <laughs> ทางขึ้นวะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้มัน อ๋อ โอเค แต่ทางนี้แหละนะฮะ ทางที่เป็นอีกทางหนึ่งนะฮะ แต่ทางนี้ก็น้ำเยอะเหลือเกิน ไม่รู้ว่าพ่อผลิตน้ำหรือไง <laughs> เหล็กอีกแล้ว แต่ทอชหมดนะครับ ปึ๊บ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  ตอนนี้ pickaxe หินก็พังไปแล้วนะครับ เสียง spider อีกแล้วล่ะ โอ้มืด เสียง spider อีกแล้ว อ้าวไม่ใช่ เอาขวานไปขุดหิน โคตรเทพคนเรา ฮึบ ปั๊บ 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 นี่นะครับ โอเค มีทางไปอีกเช่นเคยนะฮะ ไม่รู้ว่าคุณตันจะอยู่ไหมนะครับ ไปหาคุณตันแป๊บ คุณตันอยู่ครับผม ก็ขอตังค์ครับ ขอตังค์ ขอตังค์ ขอ iPhone ขอ iPhone นะฮะ โอเค ไม่น่าจะเป็นทางที่ดีนะฮะ ทางที่ดีควรจะเป็นทางที่มีน้ำ <laughs> ใช่เหรอ ซึ่งเราก็จะอุดน้ำ ตรงนี้คุณตันอยู่ป่ะครับ คุณตันอยู่ไหม อู้ มีเห็ดด้วยนะฮะ เห็ด อู้ ทางนี้คุณตันไม่อยู่ครับผม โอ้เกมแหลกมากเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ เกมแหลกแหลก ปิดกราฟิกเลยดีวะ จะได้ลื่นนะฮะ เป็นแบบ กราฟิกแบบธรรมดานะฮะ ไม่เป็นแฟนซี ลื่นขึ้นเยอะ <laughs> โอ้ ทางลงแบบนี้น่ากลัวนะฮะ ไม่กล้าลงไปครับ กลัวเจอแบบ กลัวไปเจอตัวประหลาดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต่อทางมาตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ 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 เป็นทางที่ลึกลับ ซับซ้อน ซ่อนเงื่อน ซ่อนงำนะฮะ นึกว่าเพชรนะครับ ไม่ใช่ โอเค ก็ เอาขวานไป <laughs> เอาขวานไปขุดหินอีกแล้ว มันเป็นทางที่น่าลงแล้วก็น่าหลงครับ อย่างที่ผมบอก คือแบบ น่ากลัว คือน่ากลัว ฮึบอ๋อ เจอทองครับ ปักไฟก่อนเลย นะ ก่อนอื่นอย่าลีลานะฮะ ปักไฟก่อน ปักไฟรอบเลยครับ ตรงนี้เหมือนเป็นห้อง เป็นพื้นที่แบบ คือมันมีทุกเหมืองอะ่ะ เป็นพื้นที่แบบเนี้ย นะครับ แล้วก็มีทอง แล้วก็มี เหมืองต่อ นะครับ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับMinecraft Hardcore นะฮะกับการลงเหมือง ก็คุณผู้ชมก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันว่าเราจะ ลงเหมืองกันต่อหรือเราจะขึ้นเพราะว่าเราได้เพชรมาแล้วไงแล้วเราก็ ไม่อยากไปเสี่ยงนะครับ ไม่อยากไปเสี่ยง จะขึ้นเลยดีป่ะ แล้วเราค่อยไป หาเหมืองอื่นลงนะฮะ เราไปผจญภัยอย่างอื่นกันบ้าง ดีไหม ก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ คงต้อง ลาไปก่อนสำหรับ เกาะเอ้ยไม่ใช่เกาะร้าง ไม่ใช่ Let's Play Hardcore นะฮะ <laughs> มันเรียกยากเหลือเกินนะครับ ก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เช่นเคยนะครับ วันนี้ นะ ลาไปก่อนครับ ว่าแต่มันลื่นป่ะ มันลื่นหรือมันแหลกกว่าเดิม ถามด้วยนะครับ วันนี้ก็ บ๊ายบายครับ รู้สึกไม่ได้แคสนานแล้วมันพูดไม่ค่อยออก พูดไม่ค่อยจะเป็นเรื่องเป็นราว พูดแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง พูดเองก็งงเองนะครับ นั่นแหละฮะ พูดไปก็งงไป กูทำอะไรวะ เนี่ย ขนาดผมจะ <coughs> ขนาดจะกดหยุดอัดคลิป ผมยังงงเลย ผมจะทำอะไร เครื่องใหม่ก็งี้แหละฮะ เดี๋ยวค่อยปรับตัวแล้วกันครับ